เทคนิคของผมก็คือได้รับการแชร์มาจากเพื่อนนะครับ ก็คือคุณตี้นั่นเองนะครับ ตีบวกหนึ่งถึงเจ็ดนะครับ ยังไงเราก็ไม่แตกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราใช้หินไอ้นี่ หินอีเทอร์นะครับ เนี่ย มันเม็ดละ สามร้อย เค ใช่ไหม เพราะว่าค่าอีเทอร์ดัสก็ประมาณ สามร้อย นะครับ ตีไปเถอะครับ หนึ่งถึงเจ็ด ถ้าแตกก็ช่างแม่ง พอเราขึ้นมาจนถึงเจ็ดได้เนี่ย ให้เราใช้หินนี้ที่มันตกเม็ดละ สาม เอ็ม นะครับ คือถ้าเราตีตีเรื่อยๆ แล้วมันแตกลงเรื่อยๆเนี่ย มันก็โดนทีละ สาม เอ็ม สาม เอ็ม สาม เอ็ม อ่ะ หมดเยอะกว่าหินนี้อีกนะครับ เนี่ย ตอนนี้คือผมตั้งต้นอยู่ที่แปดนะครับ ผมข้ามเจ็ดมาแล้วนะ ไอ้หนึ่งถึงเจ็ดนั่นคือฝ่าดงนรกมาแล้วนะครับ แม่งอย่างหนักบอกเลย วันนี้ผมจะต้องเอาเก้ากับสิบให้ได้นะครับ แล้วก็ค่อยใช้ค้อนในการเคาะขึ้นไป แล้วก็ค่อยไปเกรดก็ว่ากันใหม่อีก อันนี้จะแปดไปเก้าครับ เนี่ยโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะไป เรียบร้อย <laughs> โอ้ เปรตเอ้ย <laughs> เปิดมาก็จะอย่างนี้เลย เห็นไหมมันตกลงมาแล้ว มันจะตกลงอย่างนี้แหละ จนกว่าจะขึ้นสิบนะครับ ชีวิตกำหมัด ขึ้นไปอีกทีนึงครับ เราไม่ยอมนะครับ แปด ไปดิ นี่ มาทีนึงดิ เก้าไป นี่ <laughs> เดี๋ยวเบรกก่อน เบรกก่อน เวลาตีติดแล้วอย่าเบรกใช่ไหม เอาอย่างนั้นเลยเหรอ แหม โอกาสยี่สิบห้าครับ ไป โอ้โห เฮ้ย แม่งเนี่ย เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว <laughs> อย่าลงมาเจ็ดนะ ไปครับ นั่นไงกูว่าแล้ว นี่ครับ มันเจ็ดอยู่ครับตอนนี้ เจ็ดยับเลย ไอ้บังมึง ตีดิวะ เออ ไปอีกทีนึง เก้า โอ้โห มาดิ แปด เซนีไม่เพียงพอ แหม ไปบัง โอ้ย บังมึง ไอ้เหี้ย แปด เก้า เก้าไปสิบไปเลย บังสิบบัง โอ้โห เนี่ยเหลืออีกสามเม็ด ไอ้บังมึงแม่ง <laughs> มีโอกาสอีกแค่สามครั้งเท่านั้นนะครับ
จานไปซื้อเนื้อที่พรมาดิ
นะ ตอนนี้ต้องขึ้นเก้าได้นะ ไปพรแล้ว ไอ้บังมึง เหี้ยเจ็ดแล้ว ว่าไม่น่ารอดแล้ววันนี้
ไม่บอกมันถ้าตีสิบจะซื้อเนื้อบางโตให้กิน
เออ ไปซื้อน้องไก่ให้กินบังไป เฮ้ยแปดบังอย่ากินน้องไก่วะ เฮ้ยบังอย่ากินน้องไก่วะ เก้าวะ ไอ้เหี้ยหินหมดแล้วครับ บังมึงเอาเนื้อไปแดก นี่ซื้อนี่บังโตอยู่นี่เลยนะครับ บังเอาเนื้อไปก่อนหนึ่งอัน โยนเนื้อรอบตัวบังเลยครับ เออ นี่ เอาไปกินบัง เต็มที่ ไม่ต้องเกรงใจ อืม ขอทีเดียวเน้นๆสามสองหนึ่งไป โอ้ เย้
ไอ้บังยังไม่ได้กินเนื้อเลยเนื้อยังไม่หายไปเลยโอ้โห
คือตอนนี้คือหมดไปสิบหกเม็ดนะครับเริ่มต้นที่แปดตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่บวกแปดเหมือนเดิมโอ้โห ยังชีวิตดีชีวิตดีมากวันนี้กลับมาสู่จุดเริ่มต้นอีกแล้วไอ้เหี้ยบังมึงกูไปแล้ว ขออีกสองข้อเถอะนะชีวิตนี้มันจะไม่ได้หรอวะ บังต้องเจอหนังหมูใช่ไหม ไอ้เหี้ยบังเดี๋ยวมึง <laughs> อ้าวนี่ไงหมูครับ จ้วงมาก่อนหนึ่งชิ้นนี่ ตอนนี้มี สิบเอ็ด เอ็ม นะโอกาสของเรามีแค่สองคลิกเท่านั้นนะครับ หนังหนอนดีนี่ไม่ใช่หนังหมูเลยนะมันหนังจูเลยนี่ <laughs> มันสูงกว่ามอนไงเฮ้ยนี่ไงได้แล้ว คือดาบที่เราใช้ หนังหมูและหนังจู ในการตีขึ้นมานะครับเออนี่เวลาเราฟาดฟันเนี่ยเราจะคิดถึงหน้าบังแล้วก็ นี่แหละดาบที่คุณใช้หนัง <laughs> หนังจูในการทำขึ้นมาเอาไปบัง ทั้งหนังหมูหนังจูเลยมันกินเข้าไป ไปนานๆที แต่ล่มจมมีให้เห็นอยู่แล้วเอ้ยดาบบังกินแล้วว่ะบังกินหนังหมูหนังจูก่อน เออบังมึงชอบงี้ก็ไม่บอก มางั้นก็อิ่มแล้วก็ตีให้กูติดดิเอ้ยติดด้วยเยี่ยบังสิบไปเลย
เป็นไงโอ้โหบังสุดยอดจริงๆว่ะ
สิบเลยบัง สิบบัง
<chuckles> บังมันชอบหนังจูนี่ว่ะโอ้โห
ไอ้เหี้ยบัง
เดี๋ยวบังบอกอร่อย
แม่งติดจริงเลย